ดีจ้า มื้อนี้น้องจูนกับอีแม่สิมาเลี้ยงงัวจ้า
จ้ามาพ้อกันในช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยนี่จ้า เลี้ยงงัว จ้านี่งัว นี่นี่งัว เรนู คำแก้วน้ำเพชร อันนี้ตะวันจ้านี่ตะวันกินหญ้า
เอานี้อันนี้น้ำตาล
นี่มีสมุนมานำสอง หลงกับถุงเงิน จ้าเข้ามากันเลย ตัวได้บอยู่ลามอย่างเดียวเด้อมื้อนี้เด้อบอกไว้ก่อน แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ น้องดาวนินอันนี้ดาวนิน อันนั้นแม่เพชรแม่น้ำเพชร อันนี้สาวเลดูกำลังเพิ่นกำลังจะเป็นสาวแล้ว เราจะพามาลัดมันอยู่พี่น้องจุน
ไปรักกันก็พูดทางนั้นค่ะ
ลัดมันอยู่ทางป่าอย่างพี่เฮา
รับลูกเรา
ทำแก้วลงมาเลย ลงไปข้างล่างเลยไม่ต้องมาปีนอยู่ทั้ง ป่ากล้วยคนเลย นี่
อีแห้งเลยจ้ะจ้ะ
อือ
เพราะว่าซื้อมา
ดูนั้นแล้วยืนเบิ่ง นี่จ้ะ กินเลยตัวได้บ่อยู่สิลามเด้อมื้อนี้เด้อบอกไว้ก่อน ตัวได้อยู่ก็ถือว่ารอดไปอืม นี่คำแก้วกับลูกกับเรนู รัดอยู่นี่บ่ต้องให้มันขึ้นมาทั้งต้นกล้วยเด้อล่ะ
เรนูเจ้า
อืม นี่เด็กเลี้ยงงัวจ้ะเด็กเลี้ยงงัว เด็กเลี้ยงงัว จ้ะ จะเป็นป่าจ้ะป่ายาง นี่ป่ายาง นี่ นี่ จ้า ฝากกดติดตามให้ได้เด้อจ้าติด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าเพื่อได้จะได้เป็นกำลังแห่งใจให้ช่อง สามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้รับเบิ่งรับชมกันจ้า สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนจ้าสำหรับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่หวัดดีจ้า